สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เคยใช้จังหวัดจันทบุรีเป็นที่มั่นรวบรวมไพร่ 2310 จังหวัดจันทบุรีในปัจ
ต้องขอโทษที่ต้องเรียกประชุม ความจริงไม่อยากจะเรียกว่าประชุม ถือว่ามาพูดคุยทำความเข้าใจกัน ในการประชุมที่สำนักประชุม รองผบ.ตร.ผู้ช่วยผบ.ตร.และผู้บัญชาการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุม ประท้วง แล้วก็ให้แนวทาง ที่ผู้บัญชาการแต่ละหน่วยงานจะได้มาทำความเข้าใจกับ ภาคสองก็ได้มาประชุมท่านพี่อัศวินได้มาเรียกพวกเราไปประชุมให้ต้องเดินทางเข้าไปเรียกประชุมที่จังหวัดชลบุรีซ้ำระยองจันทร์ตราดเดี๋ยวตอนบ่ายจะเป็น ปราจีนสระแก้วแล้วก็นครนายกก็ถือว่าหมดของภาคสอง ไม่ได้เป็นบรรยากาศของการประชุมนะ เอาเป็นเรื่องการพูดคุยกัน อยากจะให้เข้าใจเรื่องของความรู้สึกของประชาชน ทั่วไปเนี่ย ที่ประชุม บางอย่างเป็นเรื่องจริงที่เรารู้เรา กันในอนาคต ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องและเรื่องราวต่างๆทุกคนก็คงจะตั้งคำถามแล้วก็ไป กันในที่นี้ รวมทั้งเรื่องการปะทะกันของกลุ่มเสื้อสีแต่ผมจะชี้ให้เห็นว่าที่ประชาชนเขาคลางแคลงใจว่าทำไมที่พูดกันเรื่องเกียร์ว่าง ทำไม แต่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นจุดใหญ่ ไปรักษาการเสร็จแล้วไปถอดเครื่องแบบแล้ว เรื่องแรก เรื่องที่สอง ตำรวจส่วนหนึ่งไปถูกดำเนินคดีอยู่ตอนนี้ ในความผิดที่เกี่ยวเนื่องตรงนี้ในกรุงเทพ ภูธรภาคหนึ่ง แจ้งสกัดผู้ต้องหาคันหนึ่ง ถูกยึดโดยคนเสื้อแดงทั้งคันเลยขับมุ่งหน้าหนีไปทางสระบุรี ท่านผู้บัญชาการฉลองเนี่ยตามเช็คนี่ว่าถูกยึดไปยังไง ไม่ใช่ใครครับตำรวจเท่านั้น แล้วจะให้ประชาชนเขาเข้าใจยังไง เมื่อคืนนี้ผมมาทานข้าวอยู่ที่นี่ ก็มีชาวจังหวัดจันทบุรีเขาถามผมว่าตำรวจเป็นพวกเสื้อสีแดงมา แล้วต้องมาพูดกันวันนี้อีกครั้งหนึ่งอะไรแต่ หุ้นส่วนในร้านทะเลาะกันเขาก็ยังมาเที่ยวอยู่ไม่เป็นไร แต่ เป็นเจ้าหน้าที่ security ในร้าน พวกเราอาจจะ ฝ่ายสืบสวนก็เกิดคดีก็ไปติดตามจับ